ผมคิดอยู่นะว่าจะมารวมไว้ริมรั้ว เอามัดรวมกันถ้าเจออย่างนี้ก็มัดรวมไว้ตรงนี้ไว้อย่างนี้ พันกันไว้อะ เดี๋ยวให้เขาใหญ่เขาก็จะเป็นรั้วให้เราเลย ผมชอบต้นไม้ทุกชนิดนะ แต่ต้องจัดให้เขาอยู่เป็นที่เป็นทาง ถ้าเขาขึ้นเองบางทีไปเกาะต้นไม้อื่นก็หงำต้น ไอ้มะขามน่าจะตายแล้ว มันคุมหมดเลย นอกจากจะ จำกัดแล้วก็ จับเขาให้ไต่ไปในทิศทางที่เราต้องการได้ทำซุ้มประตูทำอะไรเงี้ยครับ ลำเขาหงิกๆเหมือนโซ่เห็นไหม เขาจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยเหนียวเลยนะ อันนี้ลำเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นเป็นหงิกๆหงิกเหมือนโซ่อะ สร้างบ้านจาก การเจริญเติบโตของต้นไม้ นี่คือโปรเจกต์หลักๆที่ผมกำลังกำลังทำอยู่นะ ก็จะใช้ข่อยเนี่ยสร้างบ้าน ผมกำลังทำอยู่ก็ดัด ข่อยเขามีกิ่งเยอะแบบก้างปลาเนาะ ดัดไปมาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ ทำได้ครับ แล้วก็เนี่ยจริงๆอันเนี้ยก็ดี เนี่ยเขาโตจนเป็นบันไดลิงต้น ผมเรียกบันไดลิงอ่ะ แต่ต้องไป search ในเน็ตทีว่าต้นอะไร เดี๋ยวดู เดี๋ยวผมหาใบทรงลักษณะใบเขาดูก่อน ให้ดูว่าใบเป็นไงนะ เดินหาแป๊บนึงใบเขา ถ้าต้นประมาณเนี้ย ใบเขาจะ เอ้ย อันนี้ลำเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เป็น เป็นหงิกหงิกหงิกเหมือนโซ่อะ เนี่ย ลำเขาหงิกหงิกหงิกเหมือนโซ่เห็นไหม เขาจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยเหนียวเลยนะ ถ้าเอาเก็บไว้ในร่มเนี่ยเก็บได้นานนะ ผมว่านะ เพราะเคยทิ้งไว้ข้างนอกแบบเนี้ย มันจะผุ มันโดนน้ำโดนฝนบ่อยเข้า จะผุนะครับ เนี่ยเครื่องรางของขลังเห็นเวลาเดินป่าคนก็ คนก็มาเอาเครื่องรางแบบนี้นะ อ้าว เดี๋ยวดูทรงใบให้ มันขึ้น ขึ้นง่ายครับ ขึ้นอยู่ทั่วไป แต่กว่ากว่าจะใหญ่อะยาก ไม่ค่อยเห็นใหญ่ๆอย่างนี้ เพราะมันขึ้นเยอะมันจะรกนี่เป็นอย่างนี้ นี่นี่ นี่ใบเขาจะอย่างนี้นะ ทรงนี้ มันขึ้นเยอะ บางทีกำจัดยาก ต้องคอยดึงอ่ะ หรือเราก็เอามารวม ผมคิดอยู่นะ ว่าจะมารวมไว้ริมรั้ว เอามัดรวมกัน ถ้าเจออย่างนี้ก็มัดรวมไว้ตรงนี้ไว้อย่างนี้ พันกันไว้อ่ะ เดี๋ยวให้เขาใหญ่เขาก็จะเป็นรั้วให้เราเลย ผมไม่ ไม่สร้างรั้วแบบก่อสร้างไง โปรเจกต์ผมคือใช้จากวัสดุธรรมชาติจากของฟรีอยู่แล้ว เออ เป็นอย่างนั้น แล้วก็ปลูกของกินริมรั้วเงี้ย นี่ผักชายาผมก็มาจิ้มไว้ ผักชายานี่ก็ขึ้นง่าย เอาแต่ยอดพอครับ เอาไปผัด มันจะนิ่ม เอาแต่ยอดคือแขนงมัน ฝนตกใหม่ๆโดนแดดดีๆเนี่ย เอา เอาแต่ตรงนี้ เอาแต่ตรงนี้ ไม่ ไม่ต้องเอาก้าน มันทำยาก เพราะเราเยอะไง ถ้าปลูกไว้เยอะเนี่ย เอาแต่ เอาแต่ยอดอ่อน ใบนี้ก็ไม่เอา ใบใหญ่ไม่เอาเนี่ย เอาแต่อย่างเงี้ย แล้วเอาไปใส่ พวกขนมคะน้าด้วยเลยเนี่ยเอาแต่อย่างนี้พอ เอาแต่แขนงนี้พออย่าอย่าไปเอาอย่างอื่นมันเหนียว บางทีบางคนไม่ชอบกินยากแต่ตรงนี้จะกรอบกรุบกรุบกรุบเคี้ยวง่ายเลย นี่เอาเอาแต่อย่างนี้ เด็ดไปริมรั้วเราปลูกไว้พื้นที่ไร่หนึ่งรอบรั้วเนี่ยเยอะนะ เด็ดรอบนึงเนี่ยเนี่ย เนี่ยขึ้นมาก็เอาแต่อย่างนี้ แล้วก็ลิดใบออก วันนี้เล็กไปหน่อยเนี่ย เนี่ย เอาแต่อย่างนี้พอ กรอบกรุบเลยนิ่มโอเคครับ สวัสดีครับผม